ก็สวัสดีคนดูทุกๆท่านแล้วก็ผู้มาเยือนทุกๆคน วันนี้อยู่ช่องคณะเหมือนเดิม วันนี้เราอยู่ในซีรีส์ Pillar Chase HISTORY ซึ่งที่ผมหายไปนานเนี่ยคือผมติดงานอยู่นะครับ ไม่ได้แอบอู้เลยจริงๆ
ผมชั่วไม่ได้ โอ้ what the fuck โอ้โอเค
You're too slow.
กูไม่โอเค
เมื่อกี้ไม่ใช่ความจริงนะครับ ความจริงผมกำลังแบบว่าติวงานอยู่ อันนี้เมื่อกี้มันคือเรื่องโกหกนะครับ อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อคนที่เขาคิดมา ใช่ลืมเลย ตัวละครวันนี้ที่จะมานำเสนอคือ The Fogborn ตัวละครสุดโหด แต่ว่าจะเล่นยาก แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ย้อนหลังครับ โอเค หลังจากนี้คือลักษณะของ The Fogborn กันนะครับ ดูกันเลย The Fogborn ลักษณะเด่นก็คือมีผิวสีดำ แขนขายาว แล้วก็ฟันสุดขาวของเขาและปากอันกว้าง และตาในตาเป็นสีขาวนะครับ ส่วนใน Pillar Chase ก็จะเพิ่มแบบว่าหนามตามตัวอะไรนิดหน่อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นประวัติที่มาของ The Fogborn กันนะครับ The Fogborn ถูกสร้างโดย M Production The Fogborn มาจาก Minecraft นะครับ เป็น mod ของ Minecraft ซึ่งตัว mod จริงๆของ The Fogborn มีชื่อว่า The Man from the Fog นะครับ เอาล่ะประวัติมันก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปจะเป็น stat ต่างๆของ The Fogborn ใน Pillar Chase กันนะครับ stat ของ The Fogborn จะมีตามนี้ Speed ที่ 75 Stamina 100 Damage อยู่ที่ 30 เราก็จะพูดถึง skill ของ The Fogborn กันนะครับ skill แรก Thunder Warp จะเป็นการที่ Fogborn จะเสกสายฟ้าขึ้นมาบนตัวฮะ แล้วก็จะ warp ไม่ใช่ warp สิ ล่องหนฮะ เป็นระยะเวลาหนึ่ง ในเวลานั้น speed ของ The Fogborn จะถูกเพิ่มขึ้น แต่ส่วนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าถูกเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ แต่ถือว่าแบบเร็วมาก แต่ถ้าเกิด The Fogborn กด skill หนึ่งอีกครั้ง เขาก็จะกลับมาสู่ปกติก็คือยกเลิกการ warp อะครับ นั่นแหละประมาณนั้น skill ที่2 Foggy Stand จะเป็นการที่ The Fogborn จะผิวปากอะผิวปากปุ๊บ แล้วก็ไอ้ The Fogborn จะยืนนิ่งเป็นเวลาประมาณ2วิหรือ1วินี่แหละจำไม่ได้ ถ้าเกิดผู้เล่นในขณะนั้นมองตัวของ The Fogborn ถ้าเกิดพอมองถ้ามองแล้ว The Fogborn จะเปิดสถานะการวิ่งไล่แบบหมา ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าสถานะอะไร แต่ว่า The Fogborn จะวิ่งสี่ขานะฮะ และตัวของ player ที่มองนั้นจะติดไฮไลท์ตามคลิปเลยฮะตามคลิปเลย คือติดไฮไลท์เป็นเวลาสักพักหนึ่ง และ The Fogborn จะเปลี่ยนท่าโจมตีใหม่ เป็นท่ากัดแทนนะครับ ส่วนวิธีการแก้ทางนั้นไม่ยากเลยครับ ก็แค่แบบว่าไม่ต้องมองมันอะก็แค่นี้ก็แก้ทางมาได้แล้ว ต่อไปคือเทคนิคการเล่น The fogborn
เฮ้ยมึงอะ
เฮ้ย มึงใครวะ
ถึงแม้มึงจะจำกูไม่ได้แต่กูจำมึงได้ กูมาที่นี่เพื่อทวงค่าจ้างที่มึงจ้างกูไว้ไหน20 ล้าน Robux ของกู
กูเอาไปลงทุนกับ skin โซนิกหมดแล้ว
มึงว่าไงนะ
ดูเอา นี่แหละ
สีม่วง โอเคผมกลับมาแล้วผมว่าที่ตัวเมื่อกี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี่ผมมันเป็นตัวปลอมนะครับผมเนี่ยตัวจริงเสียงจริงวันนี้ผมจะมาสอนเล่นฟอกบอลกันนะครับผม สำหรับเทคนิคแรกเลยผมก็คือเรานั้นทำการกดใช้ skill หนึ่งของผมในการหายตัวของผมเพราะว่าการกดใช้ skill หนึ่งเนี่ยมันจะทำการไฮไลท์คนทั้ง map และเราผมไปหาคนที่อยู่ใกล้ที่สุดคือใกล้ตัวมากๆพอเราไปหาเขาแล้วใช่ไหมเราก็โผล่ไปหาเขาเลยไม่ต้องแบบ จริงๆก็ดักก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าให้โผล่ไปหน้าด้านๆเลย เนื่องจากว่าฟอกบอลไม่ว่าจะเป็นตัวที่ stamina ลดไว ไวแบบไวโคตรไวกว่าตัวอื่น แต่เขานั้นวิ่งไวมากแค่วิ่งปกติมันก็แบบวิ่งไปประมาณ500 ล้านกิโลเมตรแล้ว แต่เราผมไล่ชายคนนั้นไล่คนที่เรากำลังไล่น่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ หรือถ้าแบบอุ้ยเขาวิ่งไปไกลมากแต่ว่า stamina คุณแบบยังหมดอะยังไม่รีให้คุณก็สามารถกดใช้ skill แรกในการ warp ไปโผล่ใส่เขาได้ อย่างนี้มันจะง่าย อันนี้สำหรับมือใหม่นะ ส่วนจะเป็นผู้เล่นเก่านี่นั่นจะ แล้วก็ถ้าเราฆ่าได้ประมาณ1คนแล้ว เทคนิคแรกเทคนิคต่อไปนะก็คือผมจะไม่ทำงานรีบ warp ทันทีเดี๋ยวผมจะรอให้ stamina ของผมมันเต็มร้อย พอเต็มร้อยผมจะค่อย warp เพราะว่าจุดแข็งของฟอกบอลคือมันวิ่งไว มันวิ่งไวกว่าคนแหละ มันทำให้เรานั้น ไล่คนได้ง่ายส่วนวิ่งนะ ผมแนะนำว่าให้กด shift ค้างไว้ไม่ว่าจะกรณีอะไรก็ตามอย่ากดปล่อย ถ้ากดปล่อยได้ก็เฉพาะตอนเรากำลังรี stamina ก็คือตอน stamina หมดแหละแต่ถ้าไม่แบบแต่แบบเราวิ่งไล่แบบสมมุตินะว่าคุณวิ่งไล่อยู่คนนี้ แล้วคุณอะ stamina เหลือ80แล้วเขาหยุดวิ่งอะผมแนะนำว่า อย่ากด shift ไว้อย่ากดปล่อย ไม่งั้นอะคือฟอกบอลมันจะเป็นตัวที่เออหน่อยก็คือกดบางครั้งกด shift มันก็ไม่วิ่งนะมันจะยืนมันจะเดินเออยังไงงั้นแนะนำว่าให้กดค้างไว้ shift ส่วน skill สองแนะนำว่า ถ้ามันไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ เพราะว่าถ้าไม่มีใครมองก็คือ มันจะยืน โง่ๆอย่างนั้นแหละมันก็จะเสียเวลาแล้วเพราะ skill มันจะ cooldown นาน เอาง่ายผมคือใช้ตอนแบบจังหวะมันแบบ มันจะเป็นไหนแล้วคนมันเผลอๆอะ พอกดใช้ปุ๊บพอเราเข้าโหมดกลายร่าง กลายแบบร่างข้างขึ้นมา ก็ทำเทคนิคเหมือนเดิมเลยคืออย่ากดชิปค้างไว้กดวิ่งค้างไว้อย่าปล่อย ถ้าปล่อยมันคือแบบเราคือเขาไม่วิ่งนำไปได้แล้ว แล้วก็ แนะนำว่า ตอนเวลามันอยู่ล่างข้างเนี่ย แนะนำว่าอย่าปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเพราะว่ามันจะตียากก็คือตัวมันเร็วไง มันจะตียาก มันไม่มีอะไรมากหรอก ก็ เทคนิคสำหรับ fogborn จะมีอยู่แค่นี้โอ้ลืมไป fogborn เผื่อคลิปมันสั้นไปอ่ะเอาอีกตัวหนึ่งผมจะสอนอีกตัวหนึ่งเขาคนนั้นก็คือ PCX หรือ Sonic AE ของเราเนี่ยเอง
เฮียพอหยุด
ถามว่า
Hey Tails, check out this cool cat.